สวัสดีค่ะวันนี้ฟิบเทเบิลจะมารีวิวของใช้ในบ้านที่จําเป็นมากๆในยุคนี้อีกหนึ่งชิ้นนะคะนั่นก็คือเครื่องฟอกอากาศค่ะเนื่องจากเราเป็นผูิแพ้นะคะแล้วก็ค่อนข้างเซนซิทีฟมากๆกับฝุ่นแล้วก็ควันสาหรับคนที่อยู่คอนโดเนี่ยก็จะยิ่งดิกเลี่ยงฝุ่นได้ยากมากด้วยค่ะเพราะว่าแค่เราเปิดประตูเปิดระเบียงเปิดประตูห้องหรือว่าปัดหมอนปัดที่นอนเนี่ยฝุ่นก็จะฟุ้งอยู่เต็มห้องเลยค่ะทําให้เราคันจมูกแล้วก็มีน้ำมูก เพราะฉะนั้นนะคะเครื่องฟอกอากาศเลยเป็นสิ่งที่สําคัญมากๆเลยสําหรับเราวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องฟอกอากาศแบรนด์ Bivell รุ่น CF8428 ค่ะเจ้าตัวนี้นะคะเป็นเครื่องฟอกอากาศสาหรับห้องขนาด20-40ตารางเมตรค่ะตัวเครื่องเนี่ยนะคะมีดีไซน์ที่เรียบง่ายสามารถวางในห้องได้แบบไม่โดดเด่นจนเกินไปค่ะด้านบนของตัวเครื่องจะมี Pollution Sensor แสดงค่าฝุ่นให้เห็นว่าขนาดนั้นนะคะมีฝุ่นมากน้อยแค่ไหนค่ะและการควบคุมจะเป็นระบบสัมผัสทั้งหมดนะคะ ตัวเครื่องสามารถปรับเป็นโหมดออโต้เพื่อตรวจจับมลภาวะภายในห้องและปรับการทำงานของเครื่องให้เองค่ะหรือถ้าอยากปรับเองแบบแมนวนวลก็จะมีปุ่มควบคุมให้ปรับได้ค่ะเลือกความแรงได้สีระดับเลย แล้วก็ตั้งเวลาปิดเครื่องได้นะคะสุดท้ายที่สะดวกมากๆคือเราสามารถควบคุมผ่านมือถือได้ทุกฟังก์ชันค่ะเหมาะกับเวลาที่เราไม่อยู่บ้านก็สามารถเปิดปิดได้ผ่านมือถือทั้งหมดเลยค่ะจุดเด่นของเครื่องนี้นะคะคือสามารถกรองอากาศได้มากถึง7ขั้นตอนค่ะเริ่มจากการกรองฝุ่นละออง3ขั้นตอนนะคะด้วยแผ่นกรอง Activate Carbon Pre f i l t e r แอนตี้แบคทีเรียและเฮปปาชนิด H13 ในขั้นนี้จะกรองฝุ่นละอองขนาดใหญ่ๆก่อนค่ะเช่นผมเส้นใยขนสัตว์จากนั้นจะดักจับแบคทีเรียแล้วก็กรองฝุ่นขนาดเล็กเช่นไรฝุ่นเชื้อราและก็สารก่อภูมิแพ้ค่ะหลังจ,จากนั้นจะกรองก๊าซต่ออีก2ขั้นตอนค่ะด้วยแผ่นกรองชาโคลแล้วก็ซียวลไลท์ขั้นตอนนี้นะคะจะดูดซับกลิ่นไม่พึงประสงค์เช่นกลิ่นอาหารเวลาทําอาหารหรือว่าก๊าซพิษต,ต่างๆค่ะ สุดท้ายนะคะอันนี้คือเราชอบมากๆเครื่องสามารถฆ่าไวรัสต่างๆด้วยหลอด UVC และไทเทเนียมไดออกไซด์ซึ่งเหมาะมากๆกับสถานการณ์ช่วงนี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากซื้อมาใช้งานราคาเครื่องฟอกอากาศ BVEL รุ่น CF 8428จะอยู่ที่17,990นานะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้แล้วตัดสินใจซื้อนะคะถ้าซื้อแล้วเนี่ยอย่าลืมทักมาบอก f a b o o Table กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ชนนาแนล Fliptable ก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ